กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของนุ่น หญิงสาววัย ยี่สิบ ปี นุ่นเธอเป็นคนสวยมาก แต่เพราะความจนทำให้เธอต้องเดินทางมาขายบริการในยามค่ำคืน ที่กรุงเทพมหานคร และพักอาศัยอยู่แถวย่านสะพานควาย เธอต้องเจอกับผู้ชายมากมายหลายประเภท ซึ่งมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป มีทั้งคนที่มาหลอกให้รัก คนที่มาหลอกเพียงเพื่อหวังในร่างกายของเธอ และคนที่มาเพื่อซื้อบริการอย่างว่าของเธอก็เยอะแยะมากมายเช่นกัน อืม ว่าไงจ๊ะน้องสาว จ้าหวัดดีจ้ะพี่ เที่ยวหรือเปล่าจ๊ะ เที่ยวอะไรอ่ะอืมพี่ไม่เข้าใจจ้ะน้องสาว อธิบายพี่ฟังหน่อยได้ปะจ๊ะ ไว้ตายแล้ว แก่ขนาดนี้ยังไม่เข้าใจอีกเหรอจ๊ะพี่ว่าเที่ยวอะไรอ่ะ ว่าแต่ว่าพี่เมาหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเมาอ่ะหนูไม่เอานะโถ่เอ้ย พี่ก็แค่พูดล้อเล่นน่ะ ไปมงไปเมาอะไร เหล้ายาพี่ไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินเหล้า แล้วทำไมกลิ่นเหล้าหึงเหลือเกินนะจ๊ะพี่ เพื่อนนะสิ พี่เดินผ่านวงเหล้า เพื่อนมันก็เลยแกล้งพี่อ่ะ แกล้งยังไงอะพี่ กลิ่นเหล้าถึงได้มากมายขนาดเนี้ยคะ ก็มันสาดเหล้าขาวใส่พี่ไงสิ น้องดูหน้าตาพี่อ่ะ พี่เหมือนคนกินเหล้าเก่งเหรอ เหมือนจ้ะ หนูว่าพี่เป็นคนกินเหล้าเก่งเลยแหละ และหน้าตาพี่อ่ะ น่าจะกินเหล้าขาวสี่สิบดีกรีด้วยนะจ๊ะโถ่เอ้ย ทำไมดูถูกพี่ขนาดนี้อ่ะ ว่าแต่ว่าน้องจะให้พี่เที่ยวหรือเปล่าอ่ะ ไม่อ่ะ หนูไม่เอาแล้วอ่ะพี่ อ้าว พูดอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ยังชวนอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้ไม่เอาซะล่ะ ก็หนูว่าพี่เมาอ่ะ เนี่ยพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย เผลอๆจะจ่ายตังค์หนูหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้อ่ะ จ่ายสิ ทำไมจะไม่จ่ายอ่ะ เนี่ยเงินทองพี่เยอะแยะเลย ไหน ถ้าเงินทองพี่เยอะแยะ พี่เอามาดูซิว่าพี่มีเงินเท่าไหร่ เยอะ แต่พี่ไม่ได้เอามาด้วย พี่เอาไว้ที่บ้าน เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วอ่ะ พี่กลับไปเอามาให้นะ โอเคไหมจ๊ะ เนี่ยพี่ พี่เมาจริงๆด้วย ไม่เมาอย่างเดียวกวนประสาทหนูด้วยพี่กลับไปเถอะนะ อย่ามีเรื่องมีราวกันเลย ยังหัวค่ำอ่ะ พี่มาทำอย่างเนี้ย เดี๋ยวหนูจะไม่หมานนะพี่นะ อืม หน่อย ก็ได้ กลับก็ได้ ว่าแต่ว่า เนี่ย พี่ขอยืมเงินสักยี่สิบได้ไหมเล่า พี่จะเอาไปเป็นค่ารถเมล์กลับบ้าน กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูโดนขี้เมากวนตั้งแต่หัววันเลย อ่ะเอาไปยี่สิบบาทค่ารถเมล์แล้วพี่ก็ไม่ต้องมาแถวนี้อีกนะ ได้จ้า เนี่ยหนูใจดีกับพี่ขนาดเนี้ยมีหวังคบกันยาวเลยไม่ต้องคบยาวหรอกพี่พี่มาทางไหนพี่ก็ไปทางนั้นเลยกลับไปได้เลยและไม่ต้องมาหาหนูอีกนะหนูไม่ต้อนรับอ่ะโถเอ้ยนึกว่าจะได้ลูกค้าหน่อยเจอขี้เมาซะอีกอืมเอาหน้า นึกว่าช่วยเหลือกันพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่แค่เดินผ่านมาหนูก็ทักพี่เองนี่นา <laughs> ไปเลยพี่นะไปเลยเนี่ยแขกเริ่มเยอะแล้วพี่มายืนขวางหนูอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีใครมาคุยกับหนูพอดี โอเคโอเค งั้นพี่ไปละ ขอบใจมากนะสำหรับเงินยี่สิบบาทอ่ะ <laughs> พอพูดกันจบขี้เมาที่ดูเหมือนจะเป็นลูกค้ารายแรกของเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้ลูกค้ารายใหม่ได้เข้ามาเจรจากับเธอ ซึ่งขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีผู้ชายวัยรุ่นอายุไม่น่าจะเกินยี่สิบทั้งคู่กำลังยืนทำท่าทางเก้เก้กังกังโกโก้กล้ากล้าเหมือนอยากจะเข้ามาคุยกับเธอ เอ้ย ไปเลยเพื่อนมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ดูดิเจ๊แกสวยมากเลยอ่ะแกมองมาหาเราด้วยนะ ไม่เอาอะเพื่อนเราไม่กล้า ยังไงก็ไม่กล้า โธ่เอ้ยก็คุยกันมาจากบ้านแล้วไงว่าจะมาเปิดอ่ะเนี่ยแค่นี้ไม่กล้าเสียเวลานะเว้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งไกล ก็ แรกๆมันก็กล้า แต่พอมาถึงมันไม่กล้านี่หว่าเพื่อน ทำยังไงดีวะ จะทำยังไงได้อ่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากลาดพร้าวเนี่ยกว่าจะถึงสะพานควายมันนานนะเว้ยมาเสียเวลานะเพื่อน เอาหน้า มาถึงแล้วก็เอาเถอะ เจ๊แกสวยด้วย เดี๋ยวข้าจะไปถามเองถ้าเองไม่กล้า เออขอบใจไปเพื่อน ไปถามให้ก่อนเลยเดี๋ยวข้าขอเวลารวบรวมความกล้าก่อนเพื่อน เออ รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวข้าไปก่อน ว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มมีอะไรเหรอจ๊ะ เออพี่สาวครับ คือว่า เออ อะไรพ่อหนุ่มพูดมาตรงๆได้เลยจ้า คือว่า ผมอ่ะ พาเพื่อนมาเปิดครับ เปิดอะไรเหรอ น่ากลัวหรือเปล่าจ๊ะ ก็เปิดอย่างว่านะครับพี่สาว พี่สาวมีอะไรแนะนำหรือเปล่าครับ จะให้แนะนำอะไรอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันน่ะเขาก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละไม่มีใครเขาคอยมาคิดมากกันอยู่หรอกแล้วไหนล่ะเพื่อนน่ะใช่คนที่ยืนอยู่นั่นหรือเปล่าอ่ะ ใช่ครับเจ๊ ตาย หน้าตาหล่อเหลือเกินน่ะ อายุเท่าไหร่แล้วล่ะจ๊ะ ยี่สิบครับเจ๊ ยี่สิบพอดีเลยเนี่ยก็ว่าเดือนหน้าจะบวช แต่ว่าถ้าจะบวชเลยอ่ะ มันก็ยังมีอะไรที่ค้างคาใจอยู่ครับเจ๊ ค้างคาใจอะไรเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ก็ค้างคาใจเรื่องผู้หญิงนะสิครับ ผู้หญิง ผู้หญิงทำไมเหรอจ๊ะ ก็เพื่อนผมอ่ะยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยครับเจ๊ มันก็เลยคาใจว่าก่อนจะบวชอ่ะ มันต้องผ่านเรื่องนี้ก่อนนะครับ ไม่เกี่ยวอ่ะพ่อหนุ่มถึงบวชเสร็จแล้วสึกมาก็มีได้ไม่เห็นจะต้องรีบเลยนี่จ๊ะ แต่ว่า มันมีปัญหาเล็กๆอยู่ครับเจ๊ ปัญหาอะไรเหรอ เพื่อนผมอ่ะมันกลัวว่าถ้าเกิดมันบวชแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นพระอรหันต์ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วอ่ะมันก็จะไม่ได้สึก ถ้าไม่ได้สึกอ่ะแล้วถ้าเกิดว่านานวันเข้าอ่ะมันก็จะไม่มีโอกาสเจอเรื่องอย่างว่านี้เลยนะครับเจ๊ ตายปฏิแก๊ส คิดอะไรเพ้อเจ้อฟุ้งเฟ้อเยอะแยะเปื้อนเปิดขนาดนั้นเลยจ้ะพ่อหนุ่ม ไปบอกเพื่อนนะไม่ต้องคิดเยอะอ่ะเดินมาหาเจ๊ได้เลย เออเจ๊ครับ ยังมีอีกเรื่องนึงครับ เรื่องอะไรอีกอ่ะเธอสองคนเรื่องมากเหลือเกินน่ะ คือว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่ครับเจ๊ ไม่เป็นไร ไปพาเพื่อนเธอมาก็แล้วกัน ครั้งเนี้ยเจ๊ไม่คิดเจ๊คิดว่าทำบุญก็แล้วกันคนกำลังจะบวชอ่ะคงจะได้อานิสงส์แรง <laughs> เจ๊อ่ะเจ๊หัวเราะแสบสันดีเหลือเกินครับ โอเคครับเจ๊เดี๋ยวผมจะไปบอกเพื่อนนะครับ อืมไม่ต้องรีบจ้าดูสิพูดจาลนลานตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยตกลงว่าเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเธอเองอ่ะ เพื่อนครับเจ๊เพื่อนผมครับ ตกลงโอเคตามนั้นแหละ ไปคุยกับเพื่อนซะนะเดี๋ยวเจ๊จะรออยู่ตรงนี้จ้า ครับเจ๊ เฮ้ยเพื่อน เจ๊แกใจดีมากเลยว่ะแกบอกว่าไปได้เลยแกไม่คิดตังค์อ่ะ เฮ้ย ดีขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อน ใช่ ข้าไปคุยให้เรียบร้อยแล้ว เอ็งไปได้เลย ไปสิเดี๋ยวเจ๊เขาจะคอยนาน โอเคเพื่อนขอบใจมากงั้นเอ็งรอข้าอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวข้ากลับมา เออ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  ขอให้โชคดีนะเพื่อนนะ หลังจากที่ทั้งคู่พูดคุยกันจนจบแล้วหนุ่มน้อยผู้มีความอ่อนเยาว์ต่อโลก ก็ค่อยๆขยับร่างกายเดินมาหาเจนุ่น เป็นไงบ้างจ๊ะพ่อหนุ่มพร้อมหรือยังจ๊ะ ครับเจ๊ ผมขอบคุณเจ๊มากนะครับ ไม่เป็นไรจ้าป่ะเดี๋ยวเจ๊จะพาไป หลังจากนั้นเจนุ่นกับหนุ่มน้อยผู้อ่อนต่อโลกก็หายไปครู่ใหญ่ๆ หลังจากที่เสร็จสมอารมณ์หมายแล้วทั้งคู่ก็เดินกลับมา เป็นไงบ้างเพื่อนดีหรือเปล่าวะ เออแหม บอกตรงๆอ่ะสุดยอดเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยเพื่อน ดีแล้วประสบการณ์ครั้งแรกอย่างเงี้ยดีที่สุดเลยกลับกันหรือยังเพื่อน แล้วเพื่อนพาเรามา เพื่อนไม่เอาบ้างเหรอ ไม่อะ เราอยากให้ประสบการณ์ครั้งเนี้ยเกิดขึ้นกับเพื่อนคนเดียว เราแค่พามาแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วเพื่อนไปกลับกันได้แล้ว ขอบใจมากเพื่อนเออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราขอไปลาเจนุ่นเขาก่อนนะ หน่อยพูดจาตะกุกตะกักเลยนะเพื่อนแสดงว่าสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ เออ รอแป๊บนึง เจนุ่นครับ ว่าไงเหรอพ่อหนุ่ม ผมกราบขอบคุณเจนุ่นมากนะครับตายบ้าเหรอมาไหว้เจ๊ทำไมอ่ะเจ๊ไม่ใช่พระอย่าไหว้กันอีกนะต่อไปไม่ต้องไหว้ เนี่ยเธออายุอ่อนกว่าเจ๊แค่ไม่กี่ปีหรอกอย่าทำอย่างนี้อีกนะเสียหมดเลยอ่ะมาไหว้ขอบใจฉัน ครับครับเจ๊ ผมขอโทษด้วยนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณเจ๊มากนะครับ จ้าไม่เป็นไร โอกาสหน้าบวชศึกแล้วอ่ะก็มาหาเจ๊ใหม่ก็แล้วกันนะ ครับเจ๊ ถ้าผมบวชศึกเมื่อไหร่อ่ะผมจะมาหาเจ๊เป็นคนแรกเลยครับ จ้าโชคดีจ้า ขอให้เจริญในธรรมนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ครับเจ๊ แต่ละคืนนั้นนุ่นก็มักจะเจอเหตุการณ์เยอะแยะมากมาย ก็มีทั้งดีและก็ร้าย แต่นุ่นก็ผ่านมาได้ในทุกๆค่ำคืน เพราะว่าเธอมีแรงใจที่ดีเยี่ยมจากคนที่เธอรัก ผู้ชายคนนั้นเขาชื่อพรเทพครับ เป็นผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาเหลือเกิน หุ่นห้างก็สะโอดสะองอย่างกับนายแบบเลยทีเดียวพรเทพจะคอยไปมาหาสู่นุ่นอยู่เป็นประจำ เขาคอยให้กำลังใจนุ่นในยามที่นุ่นอ่อนแอเสมอ และก็ดูเหมือนว่าคนทั้งคู่จะมีความรักให้แก่กันด้วย เป็นไงบ้างจ๊ะนุ่น วันนี้ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะ ก็เหนื่อยจ้ะพี่พรเทพ แต่ก็พอทนได้นะจ๊ะพี่ แล้ววันนี้คนเยอะหรือเปล่าครับ ก็พอได้นะคะพี่พรเทพ ทำไมเหรอคะ ก็ไม่ทำไมหรอกจ้ะนุ่น พี่กลัวว่านุ่นจะเหนื่อย พี่เป็นห่วงนุ่นนะครับ ขอบคุณมากนะคะพี่พรเทพ นอกจากพี่พรเทพแล้วอ่ะก็ไม่มีใคร คอยเอาอกเอาใจ แล้วก็คอยห่วงใยนุ่นเลย มีเพียงแค่พี่พรเทพคนเดียวจริงๆนะคะ ก็เพราะว่าพี่รักนุ่นยังไงล่ะครับ นุ่นอดทนอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าพี่ลืมตาอ้าปากได้แล้วว่า พี่จะพานุ่นไปอยู่ด้วย จะตกแต่งให้ถูกต้องตามประเพณี จะไม่ให้นุ่นทำงานแบบนี้อีกแล้วครับ นุ่นดีใจเหลือเกินค่ะพี่พรเทพ นุ่นรักพี่พรเทพนะคะ นุ่นจะช่วยพี่อีกแรง นุ่นจะตั้งใจทำงาน จะตั้งใจเก็บเงิน เพื่ออนาคตของเราสองคนนะคะพี่พรเทพ จ้ะนุ่น เออว่าแต่ว่า นุ่นมีเงินสักห้าร้อยหรือเปล่า มีค่ะพี่พรเทพ ทำไมเหรอคะ พี่ว่าจะเอาเงินไปซื้อของให้แม่จ้ะ ซื้ออะไรให้แม่ล่ะจ๊ะพี่พรเทพ ก็ซื้อพวกเครื่องประดับเครื่องสำอางนะจ๊ะ แล้วพี่ก็จะบอกว่านุ่นเป็นคนซื้อและฝากมาให้ ดีหรือเปล่าจ๊ะ ดีสิจ๊ะพี่พรเทพ อย่าว่าแต่ห้าร้อยเลยจ้ะ นุ่นนะให้ได้มากกว่านั้น ขอแค่พี่พรเทพอ่ะเอาไปให้แม่ แม่อยากได้อะไร พี่พรเทพก็ซื้อให้แม่นะจ๊ะ แล้วก็ฝากบอกแม่ด้วยนะว่านุ่นน่ะคิดถึงแม่ ถ้ามีโอกาสอ่ะ นุ่นน่ะจะไปกราบแม่สักครั้ง จ้ะนุ่น ถ้ายังไงมีโอกาสอ่ะ พี่จะพานุ่นไปหาแม่นะครับ ค่ะ พี่พรเทพ เนี่ย พี่พรเทพเล่าเรื่องแม่ให้นุ่นฟังตั้งหลายครั้งแล้วว่า แต่ว่าพี่พรเทพอะไม่เคยพานุ่นน่ะไปที่บ้านของพี่เลย นุ่นก็อยากไปสักครั้งนะคะ โธ่นุ่น บ้านพี่อยู่ไกลครับ อยู่ตั้งรังสิตอ่ะ เดินทางจากเนี่ยไกล พี่อ่ะไม่อยากพานุ่นไปเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เกรงใจนุ่น นุ่นทำงานเหนื่อยๆอ่ะ พี่ก็สงสาร พี่อยากให้นุ่นพักผ่อนนะครับ เอาไว้ถ้าวันไหนวันหยุดยาวๆอ่ะ พี่อยากจะพานุ่นไป นุ่นว่าดีหรือเปล่า อยากจะให้นุ่นอ่ะไปนอนค้างที่บ้านพี่อ่ะสักเดือนสองเดือนเลยดีไหม อุ๊ย พี่พรเทพอ่ะ พูดแบบเนี้ย นุ่นดีใจเหลือเกินอ่ะ พี่พรเทพต้องพานุ่นไปให้ได้นะคะ จ้า ยังไงพี่ก็จะพานุ่นไปให้ได้ ถ้าวันไหนว่างๆอ่ะ พี่ไม่ลืมแน่นอนครับ หืมดีจังเลยค่ะพี่พรเทพ อานี่นุ่นให้ไปหนึ่งพันบาทนะคะ เอาไปซื้อของให้แม่นะคะ จ้านุ่น ขอบใจนุ่นมาก พอดีพี่ต้องรีบกลับ พี่ขอตัวนุ่นเลยนะครับ ค่ะพี่พรเทพ แล้วมาหานุ่นอีกนะคะ จ้า ยังไงพี่ก็มาหานุ่นทุกวันอยู่แล้วนี่ครับ วันนี้พี่ขอตัวกลับก่อนนะจ้ายอดรัก จ้าพี่พรเทพ เรื่องราวทำนองนี้จะเกิดขึ้นกับนุ่นแทบทุกคืนครับท่านผู้ฟัง พรเทพเขาอยู่ในฐานะของคนที่นุ่นรัก เขาจะคอยไปมาหาสู่นุ่นทุกวัน และทุกครั้งที่พรเทพมา เขาก็จะต้องได้เงินจากนุ่นติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกครั้งด้วยเช่นกัน และนุ่นก็ไม่เคยสงสัยอะไรในตัวพรเทพเลย ด้วยคำว่ารักที่เธอมีให้พรเทพนั่นเอง เธอปักใจเชื่อว่าพรเทพก็มีความรักให้เธอไม่ต่างจากที่เธอรักเขา เธอตั้งใจจะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานเพื่ออยู่กับพรเทพในอนาคต แต่ความจริงแล้วพรเทพไม่ได้มีความรักอะไรให้นุ่นเลย เขาเข้ามาเพื่อหลอกลวงนุ่นเท่านั้น หลอกลวงทั้งกาย หลอกลวงทั้งจิตใจนุ่น อย่างไม่ได้มีความเมตตาอะไรแก่เธอเลย พรเทพหลอกลวงนุ่นอยู่อีกนานหลายเดือน จนเขาสมใจและได้เงินได้ทองมากมายแล้ว หลังจากนั้นพรเทพก็หายตัวไป แล้วเขาไม่เคยติดต่อกลับมาหานุ่นอีกเลย ปล่อยให้นุ่นเฝ้าคอย ไม่รู้ว่าพรเทพจะมาหาเธออีกเมื่อไหร่ จนสุดท้ายนุ่นก็ทำใจได้ว่าพรเทพคงจะหลอกเธอ และก็คงจะไม่กลับมาหาเธออีกแล้ว นุ่นเสียใจอย่างมาก เธอตัดสินใจอยากจะเลิกอาชีพนี้ตลอดชีวิต เธอคิดว่าชาตินี้เธอคงจะไม่เจอผู้ชายที่จะมีความรักให้กับเธอจริงๆอีกแล้ว พอนุ่นคิดได้ดังนั้น เธอจึงตัดสินใจว่าคืนนี้เธอจะทำงานเป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านนอก เธอคิดว่าเธอจะบวชชีตลอดชีวิต และจะไม่ยอมสึกอีกเลย และคืนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนุ่นก็ต้องแปลกใจ เมื่อมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง อายุประมาณยี่สิบปีเดินมาหาเธอ เจ๊ครับ เจ๊จำผมได้ไหมครับ ใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะ ผมเองครับเจ๊ พอพูดเสร็จเด็กหนุ่มคนนั้นก็เปิดหมวกออก อ้าว ทำไมเธอหัวโล้นน่ะ เธอเป็นพระเหรอ เป็นพระหนีมาเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย เจ๊ไม่รับนะพระ ไม่ใช่ครับเจ๊ ผมเองครับ ผมชื่อสรพงษ์ครับเจ๊ สรพงษ์ สรพงษ์ไหนอ่ะ ก็สรพงษ์ที่มาเที่ยวกับเพื่อนตอนนั้นนะครับ ที่มาหาเจ๊ แล้วเจ๊ไม่คิดเงินนะครับ อ๋อ เจ๊จำได้ละ คนที่บอกว่าอยากเบียดก่อนบวชใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับเจ๊ ผมเองครับ อ้าว แล้วนี่สึกแล้วเหรอ ครับเจ๊ ผมบวชได้หนึ่งพรรษาเต็มๆเลย เนี่ย ผมรับกฐินแล้วผมก็สึกเลยครับ ผมคิดถึงเจ๊เหลือเกินครับ มาคิดถึงเจ๊ได้ไงอ่ะ เจ๊เป็นผู้หญิงแบบนี้เธอไม่รู้เหรอ รู้ครับเจ๊ แต่เจ๊อ่ะเป็นผู้หญิงคนแรกของผม ตอนที่ผมบวชอยู่อ่ะ ผมพูดอย่างไม่อายเลยครับเจ๊ ผมคิดถึงเจ๊ทุกวันเลยครับ อุ๊ย ปากหวานเหลือเกินน่ะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเจ๊กำลังอกหัก คืนนี้เจ๊มาทำงานเป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้เจ๊จะกลับบ้านแล้วว่า เจ๊จะกลับบ้าน เจ๊จะเลิกทำงานแล้วเหรอครับ ใช่ เจ๊จะเลิกแล้ว สังคมแบบนี้มันไม่ได้มีความจริงใจเลย เจ๊อกหักเหรอครับ ใช่ เจ๊อกหัก ผู้ชายที่เจ๊รักมาตั้งนานน่ะ เขาหลอกลวงเจ๊ เขามาหาเจ๊เขาต้องการแค่ร่างกายกับเงินทองของเจ๊แค่นั้นเองอ่ะ พอเขาได้สมใจเขาแล้วอ่ะ เขาก็ไป เนี่ย เขาไม่ติดต่อเจ๊ตั้งนานแล้วอ่ะ ก็คงจะมีผู้หญิงคนอื่นแล้วล่ะ เจ๊อยากเลิกอาชีพนี้แล้ว เจ๊จะกลับบ้านนอกจากสรพงษ์ เออ เจ๊ครับ อะไรอ่ะ คือว่าผมมีเรื่องอยากจะบอกเจ๊นะครับ เธอจะบอกอะไรเจ๊เหรอสรพงษ์ คือว่าตอนที่ผมบวชอยู่อ่ะ ผมพูดตามตรงเลยครับว่า ผมคิดถึงเจ๊มาก ผมมากะว่าถ้าผมสึกออกมา ผมจะมาขอคบเจ๊เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เจ๊ให้โอกาสผมได้ไหมครับ เธอจะบ้าหรือสรพงษ์ เธอเป็นหนุ่มเป็นแน่น เธอจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้กับผู้หญิงกลางคืนกับเจ๊ทำไมอ่ะ อนาคตของเธอยังอีกยาวไกลนะจ๊ะสรพงษ์ ไม่หรอกครับเจ๊ ผมรู้ว่าเจ๊เป็นคนดี แต่ว่าสังคมกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มันบีบบังคับให้เจ๊ต้องทำอย่างนี้ เธอรู้ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ผมเดาเอาครับเจ๊ แล้วมันจริงหรือเปล่าครับ จริงจ้ะ ครอบครัวของเจ๊ยากจน ที่เจ๊มาทำงานก็เพื่อครอบครัวของเจ๊ เมื่อก่อนน่ะ เจ๊ก็โอนเงินให้พ่อกับแม่ทุกเดือน แต่ตอนเนี้ยพ่อแม่ของเจ๊อะแกเสียหมดแล้ว ก็เหลือเพียงแค่เจ๊เป็นตัวคนเดียว เจ๊อยากจะกลับบ้านจ้ะ เออ เจ๊ครับ ถ้าเจ๊ไม่รังเกียจว่าผมเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะ ผมอยากจะขอโอกาสเจ๊ได้ไหมครับ โอกาสอะไรเหรอสรพงษ์ ก็โอกาสคบหาดูใจกับเจ๊ยังไงล่ะครับ แล้วเธอจะให้เจ๊ทำงานอย่างเงี้ย แล้วเธอจะคอยไปมาหาสู่เจ๊ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ครับเจ๊นุ่น ผมอยากจะให้เจ๊นุ่นน่ะ ไปอยู่กับผมที่บ้านเลยครับ เนี่ยผมบวชมาก็มีเงินอยู่พอสมควรนะครับ ผมอยากจะผูกข้อไม้ข้อมือกับเจ๊เป็นเรื่องเป็นราว ได้ไหมครับเจ๊ อะไร เธอบวชแค่เนี้ย บวชแค่พรรษาเดียวอ่ะ เธอจะมีเงินเยอะแยะถึงขนาดถึงขั้นมาขอเจ๊ผูกข้อไม้ข้อมือเลยเหรอจ๊ะสรพงษ์ ไม่หรอกครับเจ๊ คือว่าเงินเนี่ย ที่ได้มาจากการบวชก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่ผมได้มาเยอะเลยอ่ะ ผมได้มาแสนหนึ่งครับเจ๊ แม่ผมจ้างให้บวชครับ อุ๊ย ตายแล้ว ถึงกับแม่จ้างให้บวชเลยเหรอจ๊ะสรพงษ์ ครับเจ๊ ผมจะเอาเงินก้อนเนี้ย ผูกข้อไม้ข้อมือกับเจ๊ เจ๊ตกลงหรือเปล่าครับ ผูกข้อไม้ข้อมือ ไปอยู่ที่บ้านกับสรพงษ์ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับเจ๊ ไปอยู่กันสองคนน่ะ จะทำมาหากินอะไรกันเหรอสรพงษ์ เธอจะไม่พาเจ๊อดตายเหรอ ไม่หรอกครับเจ๊ ที่บ้านของผมอะเป็นร้านสะดวกซื้อครับ เนี่ย พ่อกับแม่ผมยกให้ผมแล้ว ผมว่าจะขายของอยู่กับเจ๊สองคนน่ะ ได้เงินได้ทองก็เลี้ยงดูพ่อแม่เอาตามเหตุสมควรเลยเจ๊ เลี้ยงท่านให้เต็มที่ครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะเก็บจะกำกัน แล้วก็จะสร้างครอบครัวกันนะครับเจ๊ ว้ายตายแล้วสรพงษ์เธอมีความคิดดีเหลือเกินน่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอจดทะเบียนสมรสให้เจ๊ด้วยหรือเปล่า ครับเจ๊ ผมจะทำให้เจ๊ถูกต้องทุกอย่างเลยครับ เจ๊ให้โอกาสผมด้วยนะครับ ถ้างั้นก็ตกลงตามนั้นนะจ๊ะสรพงษ์ หลังจากที่เจ๊นุ่นกับสรพงษ์ตกลงกัน จนเห็นสมควรแล้ว เจ๊นุ่นก็ได้เดินทางไปอยู่กับสรพงษ์ในค่ำคืนนั้นเลย และสรพงษ์ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็ก เขาก็สามารถทำได้อย่างที่เขาสัญญากับนุ่น เขาได้ผูกข้อไม้ข้อมือ ตกแต่งนุ่นถูกต้องตามประเพณี ส่วนพ่อแม่ของสรพงษ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนุ่นเลย ที่นุ่นเคยมีอาชีพเป็นผู้หญิงกลางคืน แต่ตรงกันข้ามทั้งคู่ให้ความสนับสนุนนุ่นด้วยซ้ำไป และหลังจากที่นุ่นกับสรพงษ์ได้ผูกข้อไม้ข้อมือตกแต่งกันถูกต้องตามประเพณีแล้ว ทั้งคู่ก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข และสร้างฐานะจนร่ำรวยในเวลาต่อมา ทั้งคู่อยู่กินกันจนแก่เฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ